จากภาคใต้กลับมาที่เมืองหลวงกรุงเทพมหานครกันนะครับคุณผู้ชม ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาในภาพรวมของกรุงเทพเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราแก้ปัญหาเรื่องของพื้นที่ริมคลองได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าแก้ปัญหาพื้นที่ภาพรวมของกรุงเทพได้เลยนะวันนี้ท่านก็เลยไปร่วมกิจกรรมร้อยรักโลกเปรมสุขโดยจับมือกับภาคเอกชนผู้นำชุมชนเข้าไปพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากร1 แล้วก็ 2 เป็นต้นแบบในการพัฒนาชุมชนริมคลองให้มีความมั่นคงทั่วกรุงเทพมหานครครับ ลองไปฟังแนวคิดของดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับคือท่านบอกว่าการพัฒนาพื้นที่ริมคลองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าพื้นที่ริมคลองคือจุดรวมปัญหาของกรุงเทพครับไม่ว่าจะเป็นปัญหารุกล้ำพื้นที่สาธารณะปัญหาน้ำท่วม ถ้าหากว่าแก้ปัญหาพื้นที่ริมคลองได้ก็เท่ากับสามารถแก้ปัญหากรุงเทพมหานครในภาพรวมได้เลยอะที่ผ่านมาทางกทม.ก็เลยจัดโครงการบ้านมั่นคงเพื่อรองรับประชาชนที่ย้ายมาจากพื้นที่ริมคลองเป็นการสร้างความมั่นคงทางที่อยู่อาศัยแล้วก็ไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เขาสนับสนุนการสร้างอาชีพให้เขาสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีรวมถึงลูกหลานของเขาเนี่ยก็ไปสนับสนุนการศึกษาให้กับลูกหลานเขาด้วยนะครับเป็นงานสำคัญที่ทางกทม.จะต้องทำอย่างต่อเนื่องให้ชุมชนเข้มแข็งแล้วพอชุมชนริมคลองเขามั่นคงเนี่ยทางกทม.ก็จะได้ไปปรับปรุงพัฒนาทางระบายน้ำได้มันก็จะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้เห็นไหมว่ามันเชื่อมโยงกันแบบนี้ ทุกวันนี้เนี่ยได้ดำเนินการบริเวณคลองลาดพร้าวไปแล้ว80%ส่วนคลองเปรมประชากรเนี่ย20%นะครับซึ่งชุมชนเปรมประชากร1และ2จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่อื่นๆในอนาคตต่อไปครับ
จุดเนี้ยจุดที่เป็นคลองเปรมประชากรก็เป็นจุดรวมปัญหาทั้งในแง่ของน้ำท่วมขยะคูคลองเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องการศึกษาเรื่องสถานพยาบาลเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นต้นแบบถ้าเราสามารถทำตรงนี้ให้เกิดความยั่งยืนมีพื้นที่สีเขียวมีสวนย่อยๆมีบ้านที่อยู่อาศัยที่มั่นคงคลองสะอาดระบายน้ำได้ดีการศึกษาดีปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าทุกชุมชนสามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้
โครงการนี้ภาคเอกชนก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับโดยสนับสนุนทั้งอุปกรณ์และทุนการศึกษาในการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากร1และ2ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนเพาะกล้าไม้เมล็ดพันธุ์ผักจักรยาน100คันและยังมีทุนการศึกษามูลค่า 500,000 บาทจำนวน100ทุนให้กับโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็มอบกล้าไม้ให้กับทางกทม.และเขตเพื่อจะไปสนับสนุนนโยบายเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองมากขึ้นด้วยครับ